นะครับเราก็จะช่วยกันนะครับในการอ่าแก้ไขปัญหาไปด้วยกันนะครับแล้วก็เราก็จะได้
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ วันนี้ มาออกงานนะครับ
มีความสุขร่วมกันนะครับโอกาสที่ทางคณะกรรมการที่จะเดินทางมาในวันนี้นี่พวกเราก็
วันนี้เอ่อเป็นงานประกวดหมู่บ้านนะครับ แผ่นดินธรรมแผ่นดินทองนะครับ
มีความคาดหวังนะครับเพราะว่าบ้านแสนสุขบ้านนี้นะครับ
นี่ครับ
ก็ผ่านการประเมินในระดับจังหวัดมาแล้วนะครับ
รถไถเดินตามของเรานะครับ นี่สำหรับเอ่อคณะกรรมการนั่งนะครับนี่ครับ
อ่าโดยการนำของท่านผู้ใหญ่นะครับท่านผู้ใหญ่พรชัยปืนปลัง
จัดไว้อย่างสวยงามครับ ทีนี้กระบะยาว
นะครับท่านได้นำคณะกรรมการหมู่บ้านนำผลงานนำกิจการนำไป present นำไปเสนอต่อคณะกรรมการที่จังหวัดนะครับจนคณะกรรมการเห็นเป็นที่ประจักษ์ตรงกันว่า
สามเมตรนะครับเนี่ย ก็ สวยครับคันนี้อันนี้เขา นี่ครับเจ้าของรถเขาทำกันเองนะครับนี่
ผลงานแค่นำไปเสนอเนี่ยนะครับอ่านะครับโดนคือโดนใจนะครับโดนใจคณะกรรมการนะครับจนต้อง
นี่เป็นเครื่อง ET 95 นะครับ สองระบบด้วยนะครับ
นะครับมีเอ่อชื่อนะครับในระดับจังหวัดนะครับอยู่ประมาณ3
ครับนี่ก็อีกคันนะครับ
4อำเภอ
นี่ใส่ล้อแม็กด้วยนะครับ
นะครับ วันนี้คณะกรรมการจากการ ท่านผู้ใหญ่นำไปโม้อ่านำไปโม้นำไป present นำไปนำเสนอด้วยความ
นี่ลายระบบหน่อยนะครับ
เท็จและจริงนี่แหละนะครับ ว่า
นี่ยันมาสิบสองแรงครับ
เสนอ เป็นไปตามที่เสนอหรือไม่กรรมการก็จะลงมาดูนะครับ ว่าผลงานที่ผู้ใหญ่คณะกรรมการหมู่บ้านของแสนสุขเนี่ยนะครับนำไปเสนอที่จังหวัดนะครับ
นี่หน้าเจ็ดนะครับหน้าเจ็ดหลังหกนะครับ รอบเร็วนะครับ
ก่อนที่จะพิจารณา
นี่ทำสามระบบนะแต่ว่าใส่
เห็นด้วยเห็นพ้องต้องกันของคณะกรรมการระดับจังหวัดนี่นะครับ
มาแค่สองสายพานนะครับ จริงๆขับได้สามระบบนะครับนี่
อ่าก็ ยังไม่ยังไม่ยังไม่สุดนะครับ ยังเดินทางต่อหรือยังไปต่อ คือต้องมาลงมาดูมาดูของจริงนะมาดูของจริงของอ่าหมู่บ้านแสนสุขว่าที่นำเสนอนั้นนะครับมีมูลความจริงมีข้อเท็จจริง
อันนี้ก็รถไถใหญ่นะครับ อันนี้สำหรับ เอ่อ
มีสิ่งที่จับต้องได้อ่านะครับหรือว่าเป็นรูปธรรมชัดเจนนี่นะครับ
ทาง คุณใจคันโตเขานั่งนะครับ
เป็นที่ประจักษ์หรือไม่กรรมการก็จะลงมาดูของจริงนะครับ
ก็ประมาณนี้นะครับ นี่
มาดูครั้งเดียวครับไม่ได้มาดูรอบสองรอบสามนะครับ
ฮันได้เงินแล้วแบบน่าจะละมั้งลองเบิกไหมบัด
มาดูรอบเดียวครั้งเดียวจบเลย ก็คือม้วนเดียวจบ
นี่ครับ ให้ดูล้อเม็กนะครับ
แล้วก็ความพร้อมนะครับความเต็มที่
ก็ อันนี้แกบอกว่าซื้อมาห้าร้อยนะครับ
นะครับของคณะกรรมการหมู่บ้านของพี่น้องในชุมชนที่จะร่วมด้วยช่วยกัน
หาที่ไหนได้นะครับห้าร้อย
รวมถึงภาคส่วนหน่วยงานต่างๆ
อยากได้เหมือนกัน
ที่อ่าคอยให้การสนับสนุนนะครับ ได้นำจัดบูธจัดนิทรรศการนำมาแสดงนำผลผลิตนำผลิตภัณฑ์นะครับนำอะไรต่างๆที่ผู้ใหญ่บ้านนำเสนอ ไปที่จังหวัดนะครับ วันนี้กรรมการก็จะลงมาดูนะครับ ว่าเนื้อความเนื้อหาสาระที่ผู้ใหญ่นำเสนอนั้น
อ่า
ตัวกันบอนะครับก็ถ้าตัวก็
โอเคครับประมาณนี้ครับ เลิกคันนี้
คะแนนไม่ได้ ถ้าเป็นของจริงอย่างที่นำเสนอไว้นี่กรรมการก็จะเอ็นดูนะครับพร้อมกับ
เดี๋ยวรีวิวเทเลอร์นะครับตามเจ้าของรถนะครับ อ่าความยาวเท่าไหร่ครับ
การันตีชื่นชมและให้คะแนน
สามเมตรห้าสิบครับ
เท่าไหร่นะฮะ
นะครับ
สามเมตรห้าสิบ
ผลที่ตามมาก็คือ
สามเมตรห้าสิบนะครับโอ้โห
รางวัลนะครับที่เรา
ยอดเลยครับ
ยาว
ต้องการนะครับก็คือเป็นการประกวด
หมดหมดงบเท่าไหร่ครับใช้งบไปเท่าไหร่
นะครับตามโครงการหมู่บ้าน
สองหมื่นห้าครับ
ชุมชนเข้มแข็งหมู่บ้าน
สอง
สองหมื่นห้า
แผ่นดินธรรมแผ่นดินทองหรือหมู่บ้านอยู่เย็น
สองหมื่นห้าโอ้โหสองหมื่นห้า
นะครับประจำปี
ทำได้สองหมื่นห้านี่คือ
2565 ซึ่งอ่าผ่านการประเมินในระดับจังหวัด
คือถือว่าถูกมากแล้วนะครับสองหมื่นห้าเนี่ยครับ
นะครับอ่าถ้าหากว่า
ทำเอง
อ่า
เราประเมินรอบนี้
ไม่ได้จ้างเขา
ไม่ได้จ้างเขา
ผ่านชนะเลิศในระดับจังหวัดนะครับเดินทางต่อยอดสุดยอดแล้ว
รับรับทำไหมครับ รับทำไหมครับ
ผมไม่รับครับงานเยอะ
นะครับ อ่าขั้นตอนต่อไปก็เป็นจะเป็นการประกวดการประเมินนะครับหมู่บ้านโครงการหมู่บ้านชุมชนเข้มแข็ง
อ๋อเขาไม่รับนะครับโอ้โหแต่ใครอยากได้ราคานี้คือไม่ได้นะครับเขาไม่ได้รับทำนะครับ ก็เสียใจด้วยนะครับ
นะครับ ในระดับภาคนี่
โอเคครับประมาณนี้ครับ
ในระดับภาค นะครับ นี่ก็